จะเอา ตากใส่ถาดตัวเนี้ยแต่ต้องหาถุงมาวาง รองอีกทีหนึ่งเนาะ ตากได้หลายถาดแล้วจ้าพี่น้องจ๋าแต่ก่อนก็หอมหอม มีหลายอันนะคะ นี่ ของคุณย่าทำ ปีนี้พัฒนาไม่มีมะม่วงตากเลยจะรอกินกับคุณย่านี่แหละอันนี้ก็เยอะด้วยนี่นู่นเต็มเลย กินไม่หมดค่ะกินไม่หมด กินไม่หมด อยู่ข้างบนสัง ดูดิต้นกล้วย สงสารมากมายไม่มีน้ำแห้ง ร้อนมากมายพี่น้องหอมหอม มีหลายอันนะคะ นี่ ของคุณย่าทำ ปีนี้พัฒนาไม่มีมะม่วงตากเลยจะรอกินกับคุณย่านี่แหละ ดูดิต้นกล้วย สงสารมากมายไม่มีน้ำแห้ง ร้อนมากมายพี่น้องทำ ทำตากเยอะสมัยก่อนเดี๋ยวนี้ไม่มีมะม่วงให้ตากแล้ว เอาไปต้มไปกวนให้มันสุกให้มันแห้งให้มันเหนียวแดดมากมายพี่น้องเอ้ย มะม่วงแผ่นของคุณย่า เอาไปตากข้างบนสังกะสีหน่อย แห้ง แห้งเร็วอยู่ พอแห้งสักพักเราก็จะกลับอีกด้านหนึ่งตากตากสองด้านเนาะ ถ้าจะให้ดูนี่คืออะไรคะ มะม่วงแผ่นจ้ากำลังจะเริ่มตากของคุณย่า เอามา ตากนี่นี่ก็เยอะด้วยนี่นู่นเต็มเลย กินไม่หมดค่ะกินไม่หมด กินไม่หมด อยู่ข้างบนสังแดดมากมายพี่น้องเอ้ย มะม่วงแผ่นของคุณย่า ตากเก็บไปกินได้ตั้งทั้งปีจ้ะเพื่อนๆจ้า ทุก สองปีแล้วพัฒนาไม่ได้ทำมะม่วงตากเพราะว่าไม่มีมะม่วงให้ตาก <laughs> แต่ก่อนนี้นี่ก็เยอะด้วยนี่นู่นเต็มเลย กินไม่หมดค่ะกินไม่หมด กินไม่หมด อยู่ข้างบนสังร้อนมากร้อนมากดูพัฒนาเนี่ยเสื้อเนี่ยไม่ใช่อะไรนะเหงื่อนะคะเหงื่อล้วนๆเลย เหงื่อมากมายเลยเต็มตัวเลยค่ะเพื่อนๆนี่จ้า เสร็จแล้วก็จะเอามาตักตากแห้งนะคะเป็นมะม่วงอกล่องก็จะหวาน เวลาตากเสร็จแล้วก็ทำเป็นแผ่นเป็นม้วนๆไม่มีถุงใส่นะ ถุงไม่มีเอาถุงเล็กๆนี่อยู่ในหม้อก็มี แดดแรงตากมะม่วงกำลังพอดี แดดแรงมาก ต้นไม้เหี่ยวเฉาหมดแล้ว เก็บไปกินได้ทั้งปีจ้ะเพื่อนๆจ้า ทุก สองปีแล้วพัฒนาไม่ได้ทำมะม่วงตากเพราะว่าไม่มีมะม่วงให้ตาก <laughs> แต่ก่อนนี้อย่างมาก ฝนไม่ตกเลย ร้อนมากมายต้นไม้แห้งไปหมดแล้ว ต้นไม้แห้งหมดแล้วพี่น้องจ้า ที่เดียวตรงนี้เพราะมันมีต้นมะม่วงมีต้นลำไยมีต้นกระท้อนเนาะ ได้หลบ ได้หลบแดดเนาะ แต่อยู่ในบ้านก็ดีค่ะเฮงๆแต่บ้านส่งจ้าเพื่อนๆ ไม่มีงานส่ง เอามะม่วงแผ่นคุณย่าส่ง ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิปนะคะบ๊ายบายสวัสดี บ้านใครมีหิมะลงส่งมาที่ศรีสะเกษด่วนบ้านใครมีหิมะลงส่งมาที่ศรีสะเกษด่วน ตอนนี้ศรีสะเกษแล้งอย่างดีค่ะเฮงๆร้อนร้อนสังกะสี ถ้ามีฝ้าก็อยู่ได้อยู่ถ้าไม่ติดฝ้าเนี่ยอยู่ไม่ได้เลยร้อนมากมาย ร้อนมากมาย เหงื่อเปียกตลอดเวลาบนนี้แหละ เดี๋ยวก็แห้งแดดมันแรง
มันได้อัน
เนื้อดีเนาะตัวนี้เนาะมันบดตัวนั้นมันเป็นก้อน นี่เนื้อเนียนมากเลยนู่นคุณย่าจะให้ดูนี่คืออะไรคะ มะม่วงแผ่นจ้ากำลังจะเริ่มตากของคุณย่า เอามา ตากไม่ บ้านใครมีหิมะลงส่งมาที่ศรีสะเกษด่วนบ้านใครมีหิมะลงส่งมาที่ศรีสะเกษด่วน ตอนนี้ศรีสะเกษแล้งอย่างนี้ก็เยอะด้วยนี่นู่นเต็มเลย กินไม่หมดค่ะกินไม่หมด กินไม่หมด อยู่ข้างบนสัง <laughs> ไม่มีมะม่วงตาก <laughs> ลงเลย ถ้าจะให้ดูนี่คืออะไรคะ มะม่วงแผ่นจ้ากำลังจะเริ่มตากของคุณย่า เอามา ตากให้ เสร็จแล้วก็จะเอามาตากตากแห้งนะคะเป็นมะม่วงอกล่องก็จะหวาน เวลาตากเสร็จแล้วก็ทำเป็นแผ่นเป็นม้วนๆเก็บไว้กินได้ทั้งปีจ้ะเพื่อนๆจ้า ทุก สองปีแล้วพัฒนาไม่ได้ทำมะม่วงตากเพราะว่าไม่มีมะม่วงให้ตาก <laughs> แต่ก่อนนี้ร้อนมากร้อนมากดูพัฒนาเนี่ยเสื้อเนี่ยไม่ใช่อะไรนะเหงื่อนะคะเหงื่อล้วนๆเลย เหงื่อมากมายเลยเต็มตัวเลยค่ะเพื่อนๆจ้าร้อนมากร้อนมากดูพัฒนาเนี่ยเสื้อเนี่ยไม่ใช่อะไรนะเหงื่อนะคะเหงื่อล้วนๆเลย เหงื่อมากมายเลยเต็มตัวเลยค่ะเพื่อนๆจ้าลาจ้า จ้าขอส่งคลิปแค่นี้นะคะวันนี้ไม่มีงานส่งจ้าขอบ่นส่งไปอีกแล้วเหมือนเดิม เดินเอาวิวลาจ้า จ้าขอส่งคลิปแค่นี้นะคะวันนี้ไม่มีงานส่งจ้าขอบ่นส่งไปอีกแล้วเหมือนเดิม เดินเอาวิว แดดมากมายพี่น้องเอ้ย มะม่วงแผ่นของคุณย่า ตากเก็บไปกินได้ทั้งปีจ้ะเพื่อนๆจ้า ทุก สองปีแล้วพัฒนาไม่ได้ทำมะม่วงตากเพราะว่าไม่มีมะม่วงให้ตาก <laughs> แต่ก่อนนี้แถวบ้านส่งจ้าเพื่อนๆ ไม่มีงานส่ง เอามะม่วงแผ่นคุณย่าส่ง ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิปนะคะบ๊ายบายสวัสดี จะเอา ตากใส่ถาดตัวเนี้ยแต่ต้องหาถุงมาวาง รองอีกทีหนึ่งเนาะ ตากได้หลายถาดแล้วจ้าพี่น้องจ้าแต่ก่อนก็กระสีนู่น ตากไว้ ครึ่งวันสองแดดนั่นแหละเพื่อนเพื่อนถึงจะได้กินเนาะแดดเดียวไม่แห้งหรอกต้องตากสองแดด ดูดิต้นกล้วย สงสารมากมายไม่มีน้ำแห้ง ร้อนมากมายพี่น้องแถวบ้านส่งจ้าเพื่อนๆไม่มีงานส่ง เอามะม่วงแผ่นคุณย่าส่ง ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิปนะคะบ๊ายบายสวัสดีแดดมากมายพี่น้องเอ้ย มะม่วงแผ่นของคุณย่า แต่ร้อนร้อนสังกะสี ถ้ามีฝ้าก็อยู่ได้อยู่ถ้าไม่ติดฝ้าเนี่ยอยู่ไม่ได้เลยร้อนมากมาย ร้อนมากมาย เหงื่อเปียกตลอดเวลาจะให้ดูนี่คืออะไรคะ มะม่วงแผ่นจ้ากำลังจะเริ่มตากของคุณย่า เอามา ตากนี่ตากบนนี้แหละ เดี๋ยวก็แห้งแดดมันแรง
ของมันละเอียดดีมันได้อันน่ะ
เนื้อดีเนาะตัวนี้เนาะมันบดตัวนั้นมันเป็นก้อน นี่เนื้อเนียนมากเลยนู่นคุณย่า แดดแรงตากมะม่วงกำลังพอดี แดดแรงมาก ต้นไม้เหี่ยวเฉาหมดแล้ว เสร็จแล้วก็จะเอามาตักตากแห้งนะคะเป็นมะม่วงอกล่องก็จะหวาน เวลาตากเสร็จแล้วก็ทำเป็นแผ่นเป็นม้วนๆลาจ้า จ้าขอส่งคลิปแค่นี้นะคะวันนี้ไม่มีงานส่งจ้าขอบ่นส่งไปอีกแล้วเหมือนเดิม เดินเอาวิว ที่เดียวตรงนี้เพราะมันมีต้นมะม่วงมีต้นลำไยมีต้นกระท้อนเนาะ ได้หลบ ได้หลบแดดเนาะ ได้อยู่ในบ้านตากบนนี้แหละ เดี๋ยวก็แห้งแดดมันแรง
ของมันละเอียดดีมันได้อันน่ะ
เนื้อดีเนาะตัวนี้เนาะมันบดตัวนั้นมันเป็นก้อน นี่เนื้อเนียนมากเลยนู่นคุณย่าเก็บไปกินได้ทั้งปีจ้ะเพื่อนๆจ้า ทุก สองปีแล้วพัฒนาไม่ได้ทำมะม่วงตากเพราะว่าไม่มีมะม่วงให้ตาก <laughs> แต่ก่อนนี้เอาไปตากข้างบนสังกะสีนู่น แห้ง แห้งเร็วอยู่ พอแห้งสักพักเราก็จะกลับอีกด้านหนึ่งตากตากสองด้านเนาะ ถ้าจะให้ดูนี่คืออะไรคะ มะม่วงแผ่นจ้ากำลังจะเริ่มตากของคุณย่า เอามา ตากให้ เสร็จแล้วก็จะเอามาตักตากแห้งนะคะเป็นมะม่วงอกล่องก็จะหวาน เวลาตากเสร็จแล้วก็ทำเป็นแผ่นเป็นม้วนๆนี่ก็เยอะด้วยนี่นู่นเต็มเลย กินไม่หมดค่ะกินไม่หมด กินไม่หมด อยู่ข้างบนศาลาจ้า จ้าขอส่งคลิปแค่นี้นะคะวันนี้ไม่มีงานส่งจ้าขอบ่นส่งไปอีกแล้วเหมือนเดิม เดินเอาวิวตากบนนี้แหละ เดี๋ยวก็แห้งแดดมันแรง
ของมันละเอียดดีมันได้อันนะ
เนื้อดีนะตัวนี้เนาะมันบดตัวนั้นมันเป็นก้อน นี่เนื้อเนียนมากเลยนู่นคุณย่าอุ้ยตาก หอมหอมพี่น้องหอมแห้งแดดมากมายพี่น้องเอ้ย มะม่วงแผ่นของคุณย่า ตากดีค่ะเห็นร้อนร้อนสังกะสี ถ้ามีฝ้าก็อยู่ได้อยู่ถ้าไม่ติดฝ้าเนี่ยอยู่ไม่ได้เลยร้อนมากมาย ร้อนมากมาย เหงื่อเปียกตลอดไม่มีถุงใส่นะ ถุงไม่มีเอาถุงเล็กๆนี่อยู่ในหม้อก็มีร้อนร้อนสังกะสี ถ้ามีฝ้าก็อยู่ได้อยู่ถ้าไม่ติดฝ้าเนี่ยอยู่ไม่ได้เลยร้อนมากมาย